ประกาศข่าวสารจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง
ประกาศข่าวสารจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง เรื่องเกณฑ์การรับเงินสงเคราะห์จัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี ด้วยงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเชียงใหม่ รับลงทะเบียนช่วยเหลือ สงเคราะห์ค่าจัดการศพ ผู้สูงอายุ โดยต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตต้องมีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป สอง มีสัญชาติไทย สาม มีฐานะยากจน เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และต้องมีเอกสารรับรองจากนายอำเภอ หรือกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เอกสารผู้ยื่นคำขอรับการสนับสนุนค่าสงเคราะห์ศพ ผู้สูงอายุที่ถึงแก่กรรม หนึ่ง สำเนาใบมรณบัตร สอง สำเนาบัตรประชาชน สาม ผลการตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอกสารผู้ยื่นคำขอรับการสนับสนุนค่าสงเคราะห์ศพ ผู้ยื่นคำขอรับเงิน หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของผู้ยื่นคำขอ ผู้รับรอง หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตำแหน่ง สอง สำเนาบัตรประชาชน การลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์จัดการศพให้กับผู้สูงอายุตามประเพณี ด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ มีโครงการสนับสนุนให้กับผู้สูงอายุที่ถึงแก่กรรม โดยทายาทสามารถมาลงทะเบียนยื่นเรื่องของเงินสงเคราะห์ได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ในวันและเวลาราชการ โดยต้องมีคุณสมบัติและหลักฐาน มายื่นเรื่องตามที่ได้แจ้งไว้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง งานพัฒนาชุมชน ศูนย์ ห้า สาม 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 สอง ศูนย์ ห้า สาม ต่อ สองหก